ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุกคนนะครับผม มาพบมาพอกันเช่นเคยครับ อันคนขายรถนะครับผมเปลี่ยนจากบางสะพานมาเป็นสามร้อยยอด ต่อไปยักสิเป็นหยังว่า ไม่ได้อยู่หม่องเก่ายักเทียนะครับ เป็นหลักเป็นแหล่งที่อยู่ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็น บรรยากาศอยู่ในวัดตาลเจ็ดยอดนะครับผมของเอ่อ อำเภอสามร้อยยอดติ <laughs> จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ อำเภอสามร้อยยอด ในบรรบรรยากาศนี่มันก็สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย มันก็จัดตกแต่งได้ดีนะครับ ในวัดร่มรื่นดีนะ นะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับผม สายบันเทิงนี่บ่บ่ควรสิพลาดนะครับรถคันนี้ บอกได้เลยว่าราคาบ่ บ่ถึงแสนแต่เครื่องเสียงนี่เต็มนะครับผม นะครับเปิดไว้อยู่ผมตีลงรถลงให้แล้วล่ะตำหนิอย่างเดียวผมสิบอกตามคลิปนี่แหละ แต่ว่ารับรองว่างานวัดอยากอายเลยเครื่องเสียง นะครับ ผมเปิดไว้อยู่แปดหมื่นเก้านะครับไปส่งให้ เก้าหมื่น เอ็ด เอ้ยตีลงเลยแปดหมื่นแปดไป มารับเอง นะครับลดให้สุดๆแล้วเนี่ยตอนแรกผมเปิดไว้อยู่เก้าหมื่นสองหุ่น มารับเองแต่ อันนี้ลดลงแปดหมื่นแปดอ่ะให้ไปเลยแปดหมื่นแปด มารับเองไปส่งให้ เก้าหมื่นเอ็ดนะครับ ครับ ตามนี้เอียงก็ตามนี้เลยตามที่ผมทายเลยมีนิดมีน้อยเท่านั้น ครับผู้ใด บ่เหมาะสำหรับคนที่ เรื่องมากหรือว่าตำหนิหลายนะครับรถ คำเตือนนะครับบอกได้เลยว่าบ่เหมาะสำหรับคนที่ตำหนิ อ่าหลายนะครับผม คนที่ ถ้าอยากได้รถสภาพเรียบๆก็ออกป้ายแดงเลยครับบ่เหมาะสมนะครับผมเตือนไว้เลยเพราะว่าผมขี้คร้านเว้าขี้คร้านคุยนะครับ <laughs> เพราะหยังเพราะบ่เข้าใจนะครับต้องทำความเข้าใจนี่มันคือรถหลักหมื่นครับผม ราคา พอปานกันล่ะกับมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าการใช้งานผมว่าใช้ได้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอน มันกันแดดกันฝน มีแอร์เย็นมีเพลงพร้อมนั่งได้หลายคนอีกต่างหาก ครับแม็กสวยครับ เอ่อสภาพอิหยังก็ตามนี่เลยพี่น้องนะ ตามกล้องผมนี่แหละ สีภายนอกอิหยังก็โดยรวมก็โอเคนะผมไม่ต้องไป เก็บแบบถือว่าโอเคนะ ตามรูปไหมนิดๆน้อยๆครับผม โดยรวมแล้วเบิ่งโดยรวมแล้วก็บ่ต้องไปเก็บกับบ่น่ากงน่าเกลียด นะครับก็สิมีตรง นี่แลกเกินลอกนิดๆน้อยๆเนี่ย นี่ทำนั่นล่ะตรงนั้นก็เหลี่ยมม่องคือกันเบิด นะครับ แถบ เหล็กอยู่นี่ก็ยังมี เหลี่ยมดีครับผม อืม แต่มีแค่แลกเกอร์นี่ ลอก นิดหน่อยแค่นั้น นะ รอบข้างก็โอเคครับ ริ้วรอยกันนิดๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานนะครับผม อันนี้เป็นปี สองพันนะครับ HondaCity Type Z นะครับผม Type Z นะครับผม นิดๆน้อยๆดอกยางใหม่ๆแม็กใหม่พร้อมยางใหม่ยางพึ่งสิบเจ็ดนะครับผม นะครับ ลายยางดีนะครับยางยางดีนะเบิ่งลายมัน นะครับผม ใหม่ๆเลยดอกยาง แม็กกับแม็กไม่ งามๆโหลดพอดีพองามครับผมเป็นรถแต่งสมอสำหรับวัยรุ่นครับ ได้เครื่องเสียงพร้อมราคานี่ แปดหมื่นแปดมีอยู่ใส่แต่อยู่ในเต็นท์รถเปล่าๆธรรมดามันบ่ขายเด็กราคานี่แต่มันรุ่นนี่นะถ่ายซีนะ ปีสองพันแล้ว นะครับ หลังคาเหลี่ยมมงมงดีเลย มีเท่าที่ผมบอกไปนะ นี่สีเบิ่งเอา เพื่อรับได้ก็จังมาเอาผมไทยเบิ่งเห็นชัดๆนะเพราะว่าผมขี้คร้านเว้าดู ผมขอคนที่เข้าใจในรถในการซื้อรถมือสองเท่านั้นนะครับผม ผมขอคนที่เข้าใจ ในการซื้อรถมือสองเท่านั้น นะพวกที่ตำหนิติหลายผ่านเลยครับผม ขี้คร้านเว้าดู นิดๆน้อยๆท่านที่บ่เก็บบ่แก่เอาเลยมันเป็นไปบ่ได้ดอกยะสาซื้อครับรถมือสองผมบอกได้เลย หาบ่ได้ดอกยังเป็นไห้ยังราคาหลักหมื่นพร้อม นะครับผม ผู้ใดสิไป ถึงขนาดนั้นก็ซื้อมือมือแรกไปเลยป้ายแดงไปเลยนะครับผมแม็กไม่ครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ ลำโพงเนี่ย มีนะครับเป็นลำโพงหมดเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยเป็นดอกลำโพงหมดเลยนะครับผมข้างล่าง <laughs> ตรงนี้ เป็นปลายนี่ปลายสีลุงนะครับทอเลดนะครับผมปลายสีลุง นะครับ ข้างล่างดีนะครับผม นะ มึงเอาเลยเครื่องดีครับ เครื่องดีเกียร์ดี เขาเหยียบนิ่มๆเลยคันเร่ง เหยียบแต่เปิดฟงฟงหัวซักหมดแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าสว่างสันทีแล้ว มาลองเบิ่งกับช่วงล่างก็พอใส่ครับโอเคเลยเสียว่าดีเบิดก็เป็นป้ายแดงเท่านั้นแหละมาลองเบิ่งว่าผมขับมาเอง ร้อยสามร้อยสี่นี่บ่มีปัญหา เครื่องเสียงงานวัดแล้วบ่แล้วยังเครื่องดีอีกแลนดีอีกซ้ำ นะครับผม เออภายนอกก็ประมาณนี้แถบยางนี่ก็ยังดีๆสติกเกอร์วีถงวีเทค งามๆเลยเนี่ยเนียบๆนะครับ นะ วัยรุ่นจัดไปบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม บ่ผิดหวัง แถบยางยังดีๆยังแกบดีนะครับผม แถบกระจก <laughs> ยังติดดีนะครับ การคว่ำนี่คือสิบ่มีดอกแต่ว่าถูกชนมาเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ ชนหน่อยชนหลายคือเอาไงก็บ่เสียสมกันแล้วกัน นะครับผม เมืองภายในกันนั่น ไปเร็วจังหน่อย แต่ทำนี่ก็หกนาทีแล้ว พี่น้อง ภายนอกก็ตามดีเบิ่งกันล่ะ อืม เบิ่งภายในบัดนี้ พูดน่ะเป็นไหน ฮะเป็นไหนจ้าอากาศ <laughs> สภาพ ยางยังเหนียวดีนะครับ นี่ลำโพงออกนะครับออกเบิดทั้งสองข้างนะครับผม เออเป็นไลหมากฮอตนะครับผมผมเป็นไลหมากฮอตเบาะไม่มีขาดนะครับผม เบาะ แน่นยังแน่นดี นะครับ เกียร์ธรรมดาครับเขาชิดนะครับผม ตัวหัวเกียร์นี่เป็นมีเนียมนะครับผม บ่มีเขาสนิมนะครับผมเหลี่ยมมองแล้วกัน ครับเครื่องเล่นนะครับผม ใส่มันมีแก๊กเสียบ นี่ครับแก๊กเสียบ มีสองหัวหัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ อืมอันนี้ภาษีนะครับผมผมเพิ่งต่อมาเลยนี่ต่อให้สองปีเป็นปลายปีหกสามนะครับผม หกธันวาไอ เดือนธันวาปีหกสามนะครับผมเมื่อพุ่นอ่ะอีกโดนใส่ระยะยาวเลยผมตรวจสภาพแล้วก็เฮ็ดปักพรบต่อทะเบียน ภาษียังเรียบร้อยครับผม นะครับ ภายในเบาะสี เบาะเออ เบาะนี่บ่มีสิทธิ์ เออคอนโซลนี่บ่มีสิทธิ์นะคอนโซล เบาะนี่ก็ตามนี่บ่มีขาดแน่นๆ อ่าผ้าพรมปูก็เป็นลายหมากฮอตสีแดงอย่างดี นะครับ <laughs> หิวเข่าสิฟ้าวเว้าจังหน่อยแผงประตูก็สวยครับแผงประตูนี่บ่มีแตกหัก เออแผงประตู เบิ่งจ๋าๆเลย แผงประตูประตูผมไทยเบิ่งคักแล้วนะ นะพวกที่ตำหนินี่ตำหนิน้อยก็ผ่านไปได้เลยราคานี่นะผมหาที่ไหนได้ซื้อรถมาลองแต่งเสียงเสียงเองมึง เต็มลำครับพุ่นกลางหลัง นะครับออกเบิดครับผมดอก เออ บ่โซมนะครับสภาพนะครับ โดยรวมแล้วผมได้เบิ่งชัดๆเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นช่องลมมันออกมานี่ นะครับผม เวลาอยู่ในรถนี่เย็นสวยๆบนลมมันปุ๊บปุ๊บออกมาโบ้สุดยอด แล้วพวกเปิดบ่ได้อยู่นี่มันอยู่ในวัดถ้าเปิดกับติดลิขสิทธิ์เมื่อแต่ก็ไปเบิ่งในเอ่อ เฟซบุ๊ก ผมเด้อ พงศักดิ์บุตรสำราญภาษาอังกฤษ เฟซบุ๊ก เดี๋ยวผมสิไทยตอนเปิดเครื่องเสียงลงอยู่ นะครับพรมสีแดง ลายหมกฮอต งามๆเนียบๆ แปดหมื่นแปดคุ้มครับ บอกเลยเลย รถทั้งขายเป็นแสนแล้วก็เครื่องเสียงก็สี่หมื่นห้าหมื่นน่ะ นะผมตีประมาณ ข้างข้างล่างนี่มีแต่ดอกนะนี่ดอกลำโพงหมดเลยนี่ เนี่ย เนี่ยดอกแซกดอกลำโพงกลางครับดอกกลาง นะครับ แบงประตูก็สวยๆนะครับเบาะแน่นดี บ่มีขาด กระจกไฟฟ้าใส่ได้ปัจจุบันนะครับแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าก็ใส่ได้เหมือนปกตินะครับผม เอ่อไม่มีตรงกระจกนั่นกดล็อกบ่ลงครับผมมีข้างนั้นกดล็อกบ่ลงตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันกดบ่ลงสุบานเนี่ยมันกดลงเหมือนว่าเนี่ย ดึงขึ้นเห็นไหมแต่กลางนั้นกดล็อกบ่ลงนะครับลังเทียก็ลงลังเทียก็บ่ลงแค่นั้นแหละนะครับ ตามนี้ กระจกใส่ได้เบิดนะครับผมทั้งสี่บาน ครับ ไฟฟ้า นะครับ นะครับ ใส่ได้เบิด นี่เป็นไง เพียบพร้อมเกือบพุ่นแล้วพุ่นนะข้างพุ่นนะเห็นป่ะพี่น้อง เออเห็นไหม <laughs> แอร์เย็นเพ่งเพาะแน่นอน รับประกันได้ ไฟติดเพดานสะอาดสะอ้านนะครับผม เออ เพดานสะอาดสะอ้านมีหอดยันติ เออซูมไกลบ่ได้เดี๋ยวมันสิมัว เออ มึงสร้างบ่นะ <laughs> เล็กน้อยวะสร้างดิลูก โอ้ยไปไหนล่ะ <laughs> ไดโนเสาร์พากันว่าเบิ่งไดโนเสาร์ตัวไหน เข็มไม้ขึ้นมาตัวเข็มครับผม ปิดแอร์กัน เข็มไม้ขึ้นมาตัวเข็มนะครับผม ขึ้นเบิดเลยนะครับผม เออ อืม ตาเครื่องเชียงเดียวติด อืมติดแล้ว สองแสนหกนะเครื่องดีครับ หรือว่า สุดยอดเลยครับบ่มีผู้ใดเอาผมก็เตรียมไว้ใส่ปีใหม่พุ่นละแต่นี่ปรับกระจกข้างใส่ได้เบิดนะครับผม นะครับใส่ได้เบิด อ่า ปรับใส่ได้เบิดนะครับผม อ่าใส่ได้เบิดก็แล้วกันเดี๋ยวมันสิเบิดนี่ตัวเปิด power นะครับผมเปิดไฟ นี่มึงผมสิเปิดไฟ นี่ ไฟติดไฟขอบลำโพงนะครับนี่เป็นไงพี่น้อง แจ่มบ่อันนี้อยากได้บ่ เออ <laughs> อยากได้ก็มาจัดไป นะครับผม มาจัดไปผมสตาร์ทเครื่องไว้เลยเด้อ ปุ่มเมียงหน้าคอนโซลบ่มีแตกหักนะครับช่ององค์ช่องแอร์ นะครับ บ่มีแตกหัก นะครับ แต่ลมพร้อม อืม อืมแต่ลมพวงมาลัยพวงมาลัยสปีด นะสปีดไลเออสปีดไลฮอนด้าแต่ลมหมดแล้ว พวงมาลัยสวยๆไล่ไล่เข็บละนะไล่เข็บละนะพี่น้อง โอ้ยนี่แหละหมองเสียบ เสียบสายชาร์จได้สบายจุดบุหรี่ เออโอเคนี่ ไปเบิ่งกันไปแล้วไปไหนไปเบิ่ง มองเก็บของ ก็ลึกๆนะผมเก็บได้หลายคุณ มีแว่นตายังบุละ สิบสองแล้วไปเบิ่งของเครื่อง เครื่องดีครับรับประกันได้เลยแน่นบ่มีไอบ่มีพ่น นะผม แทบจะบ่เห็นควันนะเบิ่ง อืม มิดจัด เสียงนิ่มครับไปทอเสียงนิ่มเออฟังเสียง ไม่อยากไล่หูนะผม ไม่หนวกหูนะพี่น้อง ใครหืดหูตึงนี่ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงดี <laughs> ไฟตาใสๆนะครับไฟตานี่ใสๆใหม่ๆไฟรีเป็นสีสีฟ้า ไฟตาใสไฟรีสีฟ้า ทั้งสองข้าง เอาไปนี่สุดคุ้ม จักสีว่าจังไหน ผู้ใดว่าแพงพันครับผู้ใดตำหนิไรกับพันผู้ใดว่าแพงกับพันผมนี่เอาไว้ใส่เอง นะครับ แต่เสียงเสียงก็ เครื่องแสนแล้วนะครับผม เครื่องนี่สตาร์ทอยู่นะครับผมเครื่องนิ่งปะอ่านิ่งๆเลยนี่ทำงานอยู่นี่ นี่ แทบจะไม่ได้ยินเสียงปิดฝากระโปรงได้ยินแต่เสียงทัว นะครับ ฮอนด้านะ ไฮเปอร์สิบหกวาล์วนี่นะ มันมีดัน ครับ เครื่องนิ่ง สะอาดสะอ้านดีครับผม ก็ตามนี้แหละ ตามที่ไทยไทยกันให้เห็นชัดๆกับเพื่อว่าให้เป็นการพิจารณาของลูกค้า นะครับผม เออเอกสารโอนพร้อมนะครับผมครบนะ ไปเบิ้งมานี่เบิ้งข้างหลัง เบิ้งข้างหลังมันต้องปิดเครื่องก่อนเพราะว่ามันต้องใส่กุญแจเปิด ครับ เบิ้งมานี่อลังการงานสร้าง เท่านี้ยังไม่พอมีอีก จัดหนักจัดเต็มมา โอ้สิบสี่แล้วใกล้ดีสิบห้าแล้ว โอ้ยหนัก มันยังดอกหนักลำโพงพี่น้องเออ โอ้บดอะอลังการวะพี่น้องเอ้ย คุ้มหลาย หนักลำโพงมันเต็มเลยฝา พุ่นดอกสิบสองพุ่นนะ สองดอกพุ่นนะ ตีตู้ยางงาม พุ่นนะ นั่นแหละพี่น้อง เป็นไงสุดยอดวะ ความงามเขา นะผู้ใดอยากได้ก็ มาครับผม จัดไปแปดหมื่นแปดหรือว่าคุ้มมากเกินคุ้มเลยแหละผมขาย ขายเอามันนะครับผมขายเอามัน นะครับขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามกันโดยดีเสมอมานะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ